ฟูจิเมืองเลยเป็นจั่งใดไปเบิ่งกันเลยจ้า มาฮอดแล้วศูนย์บริการ มื้อนี้เฮาก็สิขี่รถอีแต๊กขึ้นไปชมวิวกันจ้า
ไปเล
หัวจะสั่นดอกแดกแล้ว
ย
เฮาบ่สามารถนำรถยนต์ของเฮาขึ้นไปได้เด้อจ้า แต่ที่นี่เพิ่นจะมีศูนย์บริการและมีรถบริการเป็นรถอีแต๊กแต๊กจ้าพี่น้อง เว้าแล้วพร้อมหัวสั่นดอกแดกไปจ้าพี่น้อง คันผู้ใดพร้อมแล้วก็ตามมาเลยจ้า ตอนนี้รถอีแต๊กของเฮาก็ได้ขับผ่านในหมู่บ้านออกมาแล้วจ้าพี่น้อง ก่อนที่เฮาสิได้ขึ้นไปชมวิว เฮาก็สิได้พบพ้อกับเส้นทางศึกษาธรรมชาติจ้าพี่น้อง ในระหว่างสองข้างทางเฮาก็สิได้พบพ้อกับต้นยางพาราเด้อจ้าพี่น้อง
แล้วเฮาก็ขึ้นมาฮอดแล้วจ้าจุดชมวิวจุดที่หนึ่งภูป่าปอ อ้าวแตงไทยดูอะไรล่ะคะแตงไทยมาเที่ยวจุดชมวิวจุดที่หนึ่งนะจ้าพี่น้องมีป้ายให้เที่ยวจังซี่ล่ะ
ฟูจิเมืองเลยมันอยู่ตรงนี้นี่เองจ้าพี่น้อง แต่ว่าแต่ว่ามื้อนี้เฮามองไปก็สิบ่เห็นภูเขาไฟฟูจิเด้อจ้า เนื่องจากมื้อนี้อากาศดี เมฆหมอกปกคลุมทุกพื้นที่เลยจ้าพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิเป็นหน้าฝน เลี้ยวไปทางใดต้นไม้เขียวอึมลืมงามงามจ้าพี่น้อง ชมจุดชมวิวจุดที่หนึ่งเสร็จแล้วเฮาก็สิขึ้นรถอีแต๊กไปจุดชมวิวจุดที่สองกันเลยจ้า ฮอดแล้วฮอดแล้วจุดชมวิวจุดที่สองฮอดแล้วจ้า โอ้ มีฮอดโอนโลนซ่าขึ้นขี่ลองเบิ่งจักบาทก่อนนะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วเฮาก็สิเดินทางกันไปต่อจุดชมวิวจุดที่สามกันเลยจ้า
หัวสั่นดอกแดก
ขี่รถอีแต๊กดันโนนขึ้นมาแป๊บๆก็ถึงแล้วจ้า จุดชมวิวจุดที่า
เขาร้านยายตุ่มยายตอบก่อนบ่
ขึ้นมาฮอดจุดนี้เลี้ยวลงไปทางใดก็มีแต่ภูเขาจ้าพี่น้อง ต้นไม้ใบหญ้าเลี้ยวไปไสก็เขียวอึมลืมเห็นแล้วมันชื่นใจจ้าพี่น้อง คันเฮาย่างขึ้นไปต่อนี้ก็สิเป็นจุดชมวิวจุดที่สี่ที่มองเห็นทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศาเลยจ้าพี่น้อง แต่มื้อนี้เฮาบ่ขึ้นไปเด้อจ้า ขอโตลงไปก่อนเด้อจ้าข่อยเมื่อยลง